วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปฟังเรื่องสุดซึ้งนะครับของแอนดี้โรเบอร์สันที่ฉลองการไปบอลโลกเนี่ยมีการพูดว่าเขาทำเผื่อโชต้าด้วยครับ โอ้โห ซึ้งมากๆนะครับ ขณะที่เรื่องราวของกราเฟนแบร์กมีข่าวลือว่าใกล้จะต่อสัญญาฉบับใหม่เต็มทีแล้ว ผีร่วมวงล่าเซเมนโยด้วย และเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจในสรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้ครับ สิบเก้า พฤศจิกายนกับผมโค้ชแอคครับ ก่อนอื่นครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ แว่นตา Ophtus นะครับ รุ่น WAKU WAKU นั่นเองนะครับ X Spy Family การ์ตูนดังของญี่ปุ่นนะครับ ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะ น่ารักแบบนี้ แล้วก็มาพร้อมกับความคงทนแข็งแกร่งตามสไตล์ของ Ophtus นะครับ นี่ขาขาแว่นบิดโค้งงอได้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ใครที่บอกว่ามาจากช่องโค้ชแอคนะ นี่ สั่งซื้อบอกว่าพิมพ์โค้ดส่วนลดกับแอดมินนะ เค โอ ดี เอ ซี ที เนี่ยได้รับส่วนลดจากราคาเต็มด้วย หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็สนใจก็ไปที่เพจของ Ophtus ไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับสำหรับแว่นตาของ Ophtus คุณภาพดีแน่นอน กรองแสงจากจอคอมพิวเตอร์จอมือถือได้ นะรักษาสุขภาพตากันนะครับ มาเริ่มต้นกันนะครับที่เรื่องราวของกาเบรียลนะฮะอ่ากาเบรียลมาเกเยสก็ล่าสุดมีการ ประมาณการยังไม่เป็นการ confirm แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่มีการประมาณการว่าอาจจะต้องพักราวๆ หนึ่งถึงสอง เดือนเลยนะ การบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาของทางกาเบรียลมาเกเยสซึ่งเป็นกองหลังคนสำคัญของอาร์เซนอล ซึ่งกำลังลุ้นแชมป์อยู่ในตอนนี้นะฮะ แต่ว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวรอผลการประเมินขั้นสุดท้ายอีกทีนึงก็จะมีการ confirm นะเป็นรายงานโดยจากพวกเจมส์เนคคูลัสพวกทางเดวิดออนสตีนนะฮะ ทีนี้เรื่องของอาร์เซนอลคู่แข่งเราว่ากันไปแค่นั้นสั้นๆกลับมาเรื่องของเรากันดีกว่า เมื่อวานนี้ครับทีมชาติสกอตแลนด์นะครับก็มีโปรแกรมเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับนัดสุดท้ายนะเจอกับทางเดนมาร์กชนะไป สี่สอง นะสกอตแลนด์ชนะ สี่สอง ครับทำให้จบอันดับหนึ่งของกลุ่มครับตีตั๋วไปเล่นบอลโลกสำเร็จ แต่ว่าหลังจบเกมเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นตามภาพเลยกัปตันแอนดี้โรเบอร์สันก็ถูกถามถึงความรู้สึกที่ได้ไปบอลโลกอะไรแบบนี้นะรู้สึกยังไงบ้างตัวเขาก็บอกว่า โอ้โหนึกถึงนึกถึงโชต้าจริงๆนึกถึงโชต้า เพื่อนซีของเขาที่เสียชีวิตไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ เอ่อ ร็อบโบ้บอกว่า วันนี้ทั้งวันเนี่ย ผม เอาแต่คิดถึงเรื่อง ต่างๆนานานะมันก็เป็นวันที่เศร้าเอาอย่างแรกเลยผมเองก็อายุอานามประมาณเนี้ย นี่อาจจะเป็นโอกาสครั้งท้ายๆที่จะได้ไปเล่นบอลโลกแล้ว สมัยหน้าก็ไม่รู้จะได้ไปไหมแต่เนี่ยอันนี้ happy แต่อีกเรื่องนึงที่ผมอดคิดถึงเพื่อนสนิทอย่างดิโอโก้โชต้าไม่ได้ก็คือ เราเนี่ย คุยกัน คุยกันมาตลอดว่าเฮ้ยโอ้อยากไปบอลโลกว่ะ สองพันยี่สิบสองผมก็พลาดไม่ได้ไปบอลโลกเพราะว่าสกอตแลนด์ตกอ่าไม่ได้ผ่านการคัดเลือกนึกนึกภาพใช่ไหม สองพันยี่สิบสองที่กาตาร์ไม่ได้ไปอ่าสกอตแลนด์นะส่วนโปรตุเกสได้ไปแต่โชต้าดันมาเจ็บก่อนทัวร์นาเมนต์ อ่าก็เลยแบบซวยไม่ได้ไปกันทั้งคู่ทีนี้เราก็คุยกันว่าเออสองพันยี่สิบหกอ่ะคุยกันมาตลอดเลยว่าแบบเนี่ย เดี๋ยวเราจะตั้งเป้าเราอยากอยากจะได้แบบไปไปเล่นในบอลโลกกันนะอะไรอย่างเงี้ยเราพากันมาทั้งคู่ ซึ่งวันนี้สกอตแลนด์ของของผมอะ ทำสำเร็จแล้วได้ไปบอลโลกแล้ว วันนี้ผมรู้ว่า ผมรู้เลยว่าเขาจะต้องยิ้มให้ผมยิ้มให้ผมแน่นะ ยิ้มให้ยิ้มให้ผมจากที่ไหนสักแห่งแน่ๆ แล้วผมก็เลิกคิดถึงเขาไม่ได้จริงๆเขาใช้คำประมาณนี้ครับ I know he looking down on me smiling tonight คือคงมองมาด้วยรอยยิ้มอะที่เห็นผมได้ไปบอลโลกเสียทีนะครับ อืม ก็เป็นอะไรที่ซาบซึ้งนะฮะ เพื่อนซีคู่นี้นะครับเขาซีกันนอกสนามนะครับเผื่อคนไม่รู้นะฮะแต่ว่า ทำตามสัญญาได้คนนึงส่วนอีกคนนึงจริงๆถ้าไม่ได้ เสียชีวิตเมื่อช่วงอย่างกระทันหันเมื่อช่วงซัมเมอร์ก็จริงๆก็ควรจะต้องได้กลับไปบอลโลกกันทั้งคู่นะ อืมนะครับก็ อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวมันจะดิ่งเกินไปเรื่องราวของโดมินิกโซบอสไลน์กันบ้างครับอันนี้ไม่ได้ไปบอลโลกแล้วก็เราเห็นเมื่อ สองสาม วันนะ ก็น้ำตรงน้ำตาไหลกันไปแบบก็เสียเสียใจไม่ได้ไปบอลโลกครับล่าสุดถูกสื่อสัมภาษณ์เขาก็บอกว่า แน่นอนเสียใจผิดหวังแต่มันก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องอยู่กับมันให้ได้แล้วก็ต้อง move on ต้องเดินหน้าต่อ แน่นอนว่ามันมีเหตุผลเกิดขึ้นเราก็ต้องพยายามมองแง่บวกจากสิ่งที่เกิดขึ้นนะ เราพยายามแล้วเราอยากจะไปเล่น เพย์ออฟ ให้ได้ตอนแรกอะหวังว่าจะได้ไปเล่น เพย์ออฟ แล้วก็ไปลุ้นเข้าแต่พอแพ้มันก็ตกเลย ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากมองไปข้างหน้า ลืมความผิดหวังมองไปข้างหน้าและโฟกัสที่อนาคตว่าเราจะทำยังไงให้ทีมชาติฮังการีไปบอลโลกให้ได้ในอนาคตก็โซโบเพิ่งอายุ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ใช่ปะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก สี่ปีข้างหน้าอายุ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ผมว่ายังไม่สายไปยังได้ไปนะยังมีโอกาส ส่วนเอกิติเก้ก็มีการโพสต์ใน เหมือนมาคอมเมนต์ครับคอมเมนต์ให้กำลังใจใต้โพสต์ของโซบอสไลน์นะว่า always proud brother ก็แบบภูมิใจในตัวพี่ชายเสมอนะอะไรแบบนี้นะครับ อ่ะ ก็เอกิติเก้ก็ให้กำลังใจโซโบครับ ส่วน กับเอนโดในทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้นัดล่าสุดเนี่ยเป็นเกม บอลถ้วยอ่ะคิรินชาเลนจ์คัพอะไรเนี่ย แต่ซึ่งมันก็เป็นกึ่งอุ่นเครื่องอะแหละนะครับล่าสุดชนะโบลิเวียไป สามศูนย์ นะญี่ปุ่นเนี่ยเมื่อวันที่สิบแปดเจ้าตัวได้ลงเล่นแล้วครับอ่าเอนโดในที่สุดก็ได้ลงเล่นแล้ว ทีนี้เจ้าตัวก็เหมือนสัมภาษณ์แหละว่าโอ้ที่ผ่านมากับลิเวอร์พูลเขาไม่ค่อยได้ลงเล่นนะก็อาจจะขาดจังหวะเกมไปบ้างแต่ยังไงก็ตามพอเขาได้ลงเล่นกับญี่ปุ่นเขาก็ต้องตั้งเป้าว่าลงไปต้องทำให้ดีเลยอะไรแบบนี้แต่ว่าก็ยังไม่ได้ดีขนาดนั้นเขาก็หวังว่าในเดือนมีนาคมการเบรกทีมชาติรอบหน้า ถ้าเขาได้มีได้มาติดทีมชาติญี่ปุ่นเขาก็จะอยากจะทำให้ดีกว่านี้อ่าแต่เดี๋ยวเขาหลังจากนี้เขาก็จะกลับมาโฟกัสนะครับกับลิเวอร์พูลก่อนแล้วเดี๋ยวมีนาเนี่ย March นะ with a happy face นะครับก็หวังว่าจะมาด้วยแบบ ใบหน้าที่ happy เออนะก็ ให้กำลังใจเอนโดในช่วงหลังได้ลงเล่นน้อยลงด้วยความที่ผลการแข่งขันมันไม่ดีด้วยนะของลิเวอร์พูลในช่วงหลังนะ มันก็ต้องเปลี่ยนตัวรุกลงมากกว่าเอาตัวรับลงนึกภาพออกใช่ปะ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอีกเจ้าหนึ่งนะครับ Control หกสิบหก นะครับกับดักยุงตัวเทพจากเกาหลีนะครับใครที่บ้านยุงเยอะนะครับแนะนำนะครับลดจำนวนยุงได้สุขภาพของท่านก็จะดีขึ้นด้วย ลดได้เกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพียงแค่เสียบปลั๊กทิ้งไว้นะครับค่าไฟแค่เดือนละสิบกว่าบาทเท่านั้นรับประกันคุณภาพกว่าห้าปีนะครับราคาอาจจะมีการสูงกว่าตามท้องตลาดหน่อย กว่ากว่าตัวอื่นๆนะแต่ว่าแง่ดีคือเรื่องของคุณภาพครับที่เขาทำวิจัยมาแล้วว่าดักยุงได้เยอะกว่า สนใจครับก็สามารถโทรสั่ง ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด สอง Control หกสิบหก นะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ตามนี้ได้เลยนะบอกว่ามาจากช่อง โคตรแอ็คได้ผลิตภัณฑ์แถมเป็นตัวกำจัดแมลงกรีนตัวนี้ด้วยนะครับโปรเวกด้านะครับก็เดี๋ยวผมแปะตะกร้าไว้ด้วยสามารถไปสั่งซื้อในตะกร้าของ Shopee ที่ผมแปะไว้ให้ได้เช่นกัน นะ ทีนี้เรื่องราวของกราเฟนแบร์กครับมีรายงานจาก สายข่าวที่เราอาจจะต้องกรองแต่เขาก็มาแบบ Exclusive นะนิโกโรชีล่าผมว่ายังต้องกรองครับแต่เขาบอกเลยครับว่าตอนนี้ไรอันกราเฟนแบร์กเนี่ย สัญญาฉบับใหม่ที่คุยคุยกันเนี่ยมันเริ่มขยับเข้าใกล้ closer and closer ก็คือเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆที่จะ extend the contract ขยายสัญญากันออกไปในระยะยาวนะโดยคาดว่าสัญญาเนี่ยที่ลิเวอร์พูลเตรียมไว้แล้วแบบกำลังจะตกลงกันได้อยู่ที่ประมาณสักปี สองพันสามสิบ สองพันสามสิบเอ็ด แถวๆเนี้ยเป็นระยะสัญญายาวซึ่งซึ่งคุยกันแค่ detail ท้ายๆในเรื่องนี้แหละ นะแล้วก็จริงๆเมื่อช่วงซัมเมอร์มีทีมในซาอุดิอาระเบียเนี่ยยื่นข้อเสนอก้อนโตให้ทาง กราเฟนแบร์กพิจารณาแต่ตัวนักเตะไม่ได้อยากไปซาอุเลือกที่จะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อแล้วก็ตอนนี้สัญญาก็ใกล้แล้ว ก็ผมไม่รู้ว่าข่าวนี้จะเชื่อได้เต็มอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมแต่ขอให้เป็นจริงแล้วกันอยากให้สัญญาต่อกันได้ใหม่ไวๆนะครับสำหรับกราเฟนแบร์กนะครับ ส่วนเรื่องราวของทางคีแนนยูดิสนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะฮะ โรมาโน่ก็อัปเดตนะครับว่ามีทีมในลาลิก้าสนใจด้วยก็จริงแต่ทีมในพรีเมียร์ลีกอะเท่าที่เขาทราบมาคือโทรหานักเตะเราด้วยมีโทรหาเอเย่นโทรอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น อนาคตทุกอย่างยังอยู่ในมือของยูเวนตุสเพราะว่าสัญญายังเหลือถึงปี สองพันยี่สิบแปด สองพันยี่สิบเก้า แถวนู้นนะฮะกับทางยูเวนตุสนะก็คือยูเวนตุสถือถือป้ายแต้มต่อแล้วก็ยูเวนตุสยังพยายามที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับยูดิสด้วยดังนั้น มันยังไม่ถึงจะเป็นการการันตีหรอกว่าจะ ย้ายทีมในเร็วๆนี้อะไรแบบนี้นะเพราะยูเวนตุสก็พยายามจะต่อสัญญานักเตะอยู่ โรมาโน่ย้ำแบบนี้ส่วนอีกหนึ่งนักเตะที่อยู่ใน เกาโชเซเรียอาของเราเองที่ไปเล่นยืมตัวก็คือคอตตาซิมิกาสครับไปยืมตัวกับโรม่าตุตโต้แมคคาโต้เว็บบอกว่าโรม่ายังไม่ค่อยพอใจฟอร์มการเล่นของคอตตาซิมิกาส เขาใช้คำว่า lost patience เลยครับสูญเสียความมั่นใจไปแล้วด้วยสูญเสียความเชื่อมั่นแบบอดทนรอไปแล้วอ่ะกุนซืออย่าง อ่าจิอานกัสเปรินีเนี่ยก็แบบ เหมือนไม่ค่อยมั่นใจในตัวนักเตะและมีความเป็นไปได้ว่าก็เดี๋ยวส่งคืน คงไม่น่าที่หมายถึงว่าใช้จนจบซีซั่นนี้แหละแต่ว่าส่งคืนไม่น่าที่จะเสียตังค์ซื้อขาด อืม ก็รอดูครับว่าอนาคตของซิมิกาเป็นอย่างไร อันนี้เป็นสถิติสีสัน คืออันนี้นับเป็นการ touch ball นะ อ่าเซอร์พาร์ตบอกว่าเอเลียตแอนเดอร์สันคือผู้เล่นที่ผู้เล่นพรีเมียร์ลีกคนเดียวที่ได้สัมผัสบอลเกิน หนึ่งพัน ครั้งไปแล้วในซีซั่นนี้ ซึ่งแซงฟันไดด้วยครับ ฟันไดอยู่อันดับสอง เออ เอเลียตแอนเดอร์สันสัมผัสบอล หนึ่งพันสี่สิบสอง ครั้ง ฟันไดสัมผัส เก้าร้อยแปดสิบสอง ครั้ง ครับผม นี่คือตัวเลขครับ ที่น่าสนใจ คือฟันไดสัมผัสบอลก็ได้บอลเยอะอยู่แล้ว แต่เอเลียตแอนเดอร์สันเนี่ยกำลังเนื้อหอมจริงๆ แล้วเป็นเป็นตัวสำคัญที่ได้บอลเยอะมากๆเลยฮะ เห็นไหม ทัชบอลเยอะมาก ส่วนแมนยูไนเต็ดครับ อยู่ดีก็จะมาร่วมวงล่าเซเมนโยกับแฮร์รี่แม็กควายฮะ นาธานซอลครับสายข่าวของแมนยูไนเต็ดเนี่ย ยืนยันนะครับว่า โอเค ดีลของอองตวนเซเมนโยเนี่ยนะ อาจจะเป็นดีลที่ลิเวอร์พูลดูมีความเป็นตัวเต็งมากกว่า อ่า มีโอกาสได้มากกว่า แต่เขาบอกว่า one to watch สำหรับแมนยูเหมือนกัน คือแมนยูก็แบบจับตาดีลนี้อยู่ เขาก็ไม่ได้ฟันธงนะ แต่เขาบอกว่าแมนยูก็เหมือนร่วมวงล่าด้วย อีกคนนึงก็คือมาร์คเกอีครับ นอกจากเซเมนโยตะกี้เซเมนโยใช่ไหมนอกจากเซเมนโยแล้วก็เป็นมาร์คเกอีที่เขาบอกว่าก็ให้จับตาดู สัญญาเหลือแค่หกเดือน คือตอนนี้แมนยูกำลังพยายามคุยสัญญาฉบับใหม่กับแฮร์รี่แม็กควายแต่ว่าการพูดคุยสัญญาใหม่มันเหมือนไม่คืบหน้า มันเหมือนมีการติดขัด แล้วถ้าต่อสัญญากับแม็กควายไม่ได้ เขาก็ต้องซื้อกองหลังเพิ่ม ถ้าเขาซื้อกองหลังเพิ่มเขาก็อาจจะมาซื้อมาร์คอาจจะมาร่วมวงล่ามาร์คเกอีด้วย นี่คือที่สายข่าวแมนยูในเดลี่เมลอย่างนาธานซอลรายงานนะครับ ก็ฟังเอาไว้ว่าในมุมของทางฝั่งนู้นเขาก็เหมือนมีแอบแอบเหล่นักเตะสองคนนี้ด้วยนะครับ แต่จะเอามกราไหมไม่มีใครตอบได้ครับ แต่ว่าอีกอันนึงเสริมให้จากเบนเจคอบครับ สัมภาษณ์ผ่าน Talk Sport เบนเจคอบพูดถึงค่าฉีกสัญญาของเซเมนโยนิดนึง คือเราทราบกันแค่ว่าค่าฉีกสัญญามกราคมนี้ของเซเมนโยคือ หกสิบห้า ล้านปอนด์ใช่ไหมครับ แต่เขาบอกว่าเพิ่มเติมก็คือ มันจะแบ่งเป็นเงินต้น หกสิบ ล้านปอนด์แล้วก็เงิน add-on อีก ห้า ก็เป็นจะเป็น หกสิบ บวกห้าเนี่ยอันนี้คือเงื่อนไขนะ ที่ถ้าใครจะเอาในมกราคมต้องจ่ายราคานี้ แต่ถ้ามกราคมไม่ได้ย้ายรอเป็นซัมเมอร์ค่าฉีกสัญญาจะลดลงนิดหน่อยนะ decrease decrease แปลว่าลดลงนะครับ แล้วก็ slightly slightly เนี่ยแปลว่าเล็กน้อยอ่ะลดลงเล็กน้อยในช่วงซัมเมอร์สองพันยี่สิบหก แต่ว่าเขาบอก not below fifty million pound ก็คือจะไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านอ่ะราคาจะลดแต่จะไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้าน แล้วก็เขาบอกว่าถ้ามกราคมเซเมนโยจะได้ย้ายนะเบนเจคอบบอกว่าเราจะได้ทราบทีมที่มีโอกาสได้ หรือทีมที่น่าจะได้เลยเนี่ยเร็วภายในธันวาคมเราเราเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าตัวละครที่จะจริงจังมีใครบ้างหรือเปล่า เพราะว่าแล้วถ้ามันเกิดขึ้นแบบนั้นอ่ะมันจะเป็นการย้ายตัวที่เร็วมากๆ เพราะมันต้องแบบรีบจ่ายรีบจบอะไรแบบนี้นะฮะนะอ่ะทีนี้มาดูข่าวของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกันบ้างนะครับ ที่ทางด้านโทมัสทูเคิลนะฮะเขาพูดกับทางจาเรลควันซ่านะครับ เขาพูด คือเขาบอกแบบนี้ด้วยร่างกายเทรนต์อาร์โนที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาไม่นานยังไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่ เมื่อไปเทียบกับจาเรลควอนซ่าถามว่าคนทำไมต้องไปเทียบกับควอนซ่าเพราะควอนซ่าตอนนี้ในทีมชาติได้เล่นแบ็คขวานะเขาบอกว่า เมื่อไปเทียบกับจาเรลควอนซ่าที่เล่นเป็นตัวจริง ทุกนัดทุกนาที กับทาง เลเวอร์คูเซ่นอ่ะ เขาใช้คำนี้ครับโทมัสทูเคิลทีมชาติกุนซือทีมชาติอังกฤษเนี่ยบอกว่า ahead ที่นี่ bit ahead เล็กน้อย คือเหมือนแบบถ้าให้เทียบกันตอนนี้ ภาษีของ ของควอนซ่าจะได้เป็นตัวจริงก่อนเทรนต์เล็กน้อยในตำแหน่งแบ็คขวาโอ้ไม่น่าเชื่อว่าแบบควอนซ่าแบบจะอยู่ในเกมนี้แต่ว่าเดี๋ยวพอวันหนึ่งถ้าเทรนต์มันฟิตๆก็อาจจะเป็นเทรนต์กลับมาเป็น ตัวเลือกที่อยู่สูงกว่า ควอนซ่าก็ได้อันนี้ผมก็ไม่ทราบแต่จริงๆยังมีลีสเจมอีกนะอืมมันก็มีหลายตัวเลือกนะฮะ ส่วนทิ้งท้ายครับเรื่องราวของการเสียบอล most dispossessed นะครับ การเสียบอลมากที่สุดนักเตะพรีเมียร์ลีกที่เสียบอลมากที่สุดในซีซั่นนี้ปรากฏว่าสองโมฮัมเหม็ดครับโมฮัมเหม็ดซาร่ากับโมฮัมเหม็ดคูดูสเนี่ยคืออันดับหนึ่งกับสองเลยอันดับหนึ่งเลยเห็นไหมโมฮัมเหม็ดคูดูสครับเสียบอลมากสุดสามสิบครั้งเลยนะซาร่าอันดับสอง ยี่สิบห้าครั้งเสียบอล มอร์แกนโรเจอร์สยี่สิบสามแล้วก็ชูอัลเปโดยี่สิบสอง เท่ากับจอร์จินิโอรุตแตนะครับของไบรตันอีกคนนึงก็คือยี่สิบสองเช่นกันก็เป็นสิ่งที่ต้องปรับปรุงนะทั้งห้าคนนี้เลยและโดยเฉพาะกับโมซาร่าที่ซึ่งเป็นนักเตะเรา ก็ต้องพยายามเสียบอลให้น้อยลงอืมส่วนอันเนี้ยเขาบอกว่าช่วงหลังช่วงตอนออกสตาร์ทซีซั่นฟอร์มดีแต่เริ่มหลังๆเริ่มเสียบอลบ่อยสำหรับคูดูสนะครับของสเปอร์แต่ของเราเราก็เห็นเห็นอยู่ว่าซาร่าช่วงหลังฟอร์ม drop ก็ภาวนาอวยพรขอให้ซาร่าคืนฟอร์มเร็วๆฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันง่ายๆจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะแล้วก็สามารถสมัครสมาชิกนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้หนึ่งช่องทางหรือ donate Super Chat Super Sticker ก็ได้วันนี้หมดเวลาเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ